เมื่อครั้งองค์พระรามเดินตามจากพารา ติดตามนางสีดาในดงป่า
เป็นได้อีพีได้เบิ่งไป
อืม
ได้เบิ่งอีพีเจ้าของไป
เบิ่งแล้วเบิ่งแล้ว
เขาอยู่บ้านพักเสียงอีสานเรียกเด้อพี่น้องเด้
อืม
อเพลงไหนไล่สุดล่าสุดขึ้นบ่ขึ้นคือเก่าแล้ววะติ
ขึ้นคือเก่าล่ะ
อืมป้าดเพิ่นคือเฮ็ดฮ้านย้อนอดีตคักแท้เนาะ
อืม
ป้ายนี่ตำนานมักคักเด้อน่ะพอ
เออ
ป้ายสีเหลืองกันทั้งล่างเนี่ย
เออของแท้เนาะ
เด่นบักคักเลยเนี่ยเออพอชาลี
เออ
ครับ
อันบ่คิดว่าฝันว่าจะได้มาร่วมมาเพิ่นนะพ่อเนาะ
ต้องพัน อืม
<laughs> ยันโควิดบ่พอ
โอ้ยพ่อย่านไตเขากันว่าคนผู้ให้ย่านไต
บรมครูด้วยเหรอพ่ออันตลกเสียงอีสานตะกี้เบื้องนี่อันเว้าความได้มาค่อยฮู้จักบ่ได้ว่าอยู่ชุดใดชุดใด
อืม อืม
อันลูกหวยลูกเนี่ยพ่อเอ้ย
จ้ะโอ้ยหัวมันเอ้าก็เป็นสีทองๆสิ
อืม <laughs> ก็วางสั่นตาหลายบ่
ลาบเส้นบะแข้งขมก็จะแซ่บเลย
<laughs> บ่แม่นบ่แม่นบ่แม่น
<laughs>
เออบรมครูข่อยเบิ่งเบิดได้พอเป็นคนปูมุกที่เลิศที่สุดแล้วตั้งแต่ข่อยเบิ่งตลกมา
จ้า อืม อืม
อันอันอย่างก็เขาเรียกว่าตำนาน
อืม
ตำนานที่ยังมีลมหายใจ
ใช่แล้วครับ
ตำโดน
<laughs> เราจะมาสัมภาษณ์อยู่พอ
จ้า
อ่าเป็นจังใดอันนั้นจังซั่นจังซี่ซะนะ
อืม
คนเบิ่งหลายหลายทีวีเอาไปลงคนก็เบิ่งหลายเด้
เอออันไหน
อันประวัติพ่อแม่ก่อนที่มาอยู่เสียงอีสานแต่กี้อยู่พรศักดิ์ส่องแสงจังซั่นนะ
เออเออเออ เออ
ค่ะอันละ
ไปทุกที่
ฮะ
พ่อไปทุกที่
ติไปสมองติ
ไปซื้อหมอง
ประสบการณ์ติ
พันสามล้อ
อัน อันละอันหนูไปนี่ก่อน
ไปแต่งตัวก่อน
จ้า
ไปตั้งตัวก่อน
ครับผม
อืม
ถ่ายงานก่อน